แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มท่าบริหารเลยนะคะ วันนี้เราจะมีทั้งหมด 6 ท่าด้วยกันนะคะ เป็นท่านั่ง 3 ท่านะคะ และท่ายืนอีก 3 ท่านะคะ
โอ้เมื่อเมื่อกี้นี้แค่ท่าเหยียดนะครับ
เริ่มท่าแรกนะคะ ชื่อว่าท่าแก้เกียจนะคะ เป็นท่านั่งนะคะ เราจะเริ่มจากท่าเตรียมก่อนนะคะทุกท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้ใช่ไหมคะ ให้ขยับนะคะ ให้เท้าของทุกท่านนะคะ ลงติดพื้นนะคะ ถ้าใครนะคะ นั่งแล้วขายังลอยอยู่แบบนี้นะคะ เราขยับตัวไปด้านหน้าหลังตรงนะคะ อ่าเริ่มจากท่านี้ชื่อว่าท่าแก้เกียจนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการประสานมือนะคะไว้ที่หน้าอกนะคะ
ประสานมือครับ
ค่อยๆ วาดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้านะคะ
อืม
วาดไปจนสุดเลยนะคะ
ทำได้แค่เนี้ยอีกมือถือกล้องนะครับ
แล้วค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พยายามจะมีส่วนร่วมของเขานะครับ
สิบหลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆคลายนะคลายแบบช้าๆนะคะ การบริหารแบบฤาษีดัดตนเป็นท่าที่ทำแบบช้าๆนะคะอ่าคราวนี้นะคะ เราจะวาดแขนไปทางด้านขวาบ้างนะคะ แต่เราจะวาดไปด้านหน้าก่อนนะคะ ค่อยๆ วาดแขนนะคะ เช่นเดิมกับเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราค่อยๆ วาดแขนไปทางด้านขวานะคะ วาดแขนไปทางด้านขวานะคะ แล้วยืดตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยแล้วค้างไว้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหลังจากนั้นค่อยๆ วาดแขนกลับมาที่ด้านซ้ายนะคะ จนแขนประสานมือกันอยู่ที่หน้าอกเช่นเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำเช่นเดิมแต่เราจะทำทางด้านซ้ายบ้างนะคะ ค่อยๆ วาดแขนไปด้านหน้าอย่างช้าๆนะคะ ในระหว่างที่เราค้างไว้นะคะ ทุกท่านอย่ากลั้นหายใจนะคะ เดี๋ยวจะหน้าเขียวเป็นลมในบูธเราได้นะคะ ค่อยๆ วาดแขนไปทางด้านซ้ายนะคะ แล้วยืดตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยแล้วค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะค่อยๆคลายนะคะ แล้ววาดกลับมาที่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ คอยประสานมือไว้ที่หน้าอกเช่นเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะทำอีกทางอีกท่าหนึ่งนะคะ คือวาดไปด้านบนบ้างนะคะ แต่เราจะวาดไปด้านหน้าก่อนนะคะวาดไปด้านหน้านะคะ แล้ววาดขึ้นด้านบนค่ะ จนสุดเลยนะคะ ยืดตัวขึ้นนะคะ แล้วเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่อยๆคลายนะคะ กลับมาประสานมืออยู่ที่หน้าอกเช่นเดิมนะคะวางมือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าขานะคะ หายใจเข้าลึ หายใจออกยาวๆนะคะ ท่านี้ชื่อว่าท่าแก้เกียจนะคะ หรือว่าท่าบิดขี้เกียจนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ตื่นนอนนะคะ มีอาการปวดเมื่อยแขนเมื่อยคอนะคะ ก็สามารถทำท่านี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่าแก้เกียจนี้อีกสักรอบหนึ่งนะคะ
วิชาการอะแยกกัน
เพื่อให้ทุกท่านนะคะได้จดจำนะคะ แล้วก็นำไปกลับกลับไปทำที่บ้านได้นะคะท่านี้นะคะจะทำทั้งหมด 4 ทิศทางนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันอีกทีนึงนะคะ
นี่ประสานมือนะครับ
ค่อยๆไปด้านหน้าอย่างช้าๆนะคะดันตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยแล้วค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อันนี้ อันนี้สา
สิบ
สาธิตอย่างนี้วันละกี่รอบ
ค่อยๆคลายนะคะแล้วกลับมา
ถ้าเป็นอันนี้ฤาษีดัดตนวันละรอบค่ะ
สานมือที่หน้าอกเช่นเดิม
วันละรอบ
ก็มีสามกิจกรรมอะค่ะตอนเช้าจะเป็นทำถุงผ้าจากดอกไม้แล้วก็
นะคะ ด้านถัดไปนะคะเราจะ เบี่ยงตัวไปทางด้านขวาบ้างนะคะ
เดี๋ยวอันนี้เป็นฤาษีแล้วตอนอีกรอบหนึ่งจะมีแฟน
เราเริ่มจากวาดไปด้านหน้าก่อนนะคะ แล้ววาดแขนไปทางด้าน
แฟนพันธุ์แท้สมุนไพรไทย
ขวานะคะ แล้วค้าง
อ๋อนะ
มีมีวันละสามอย่าง
ไว้นะคะ ยืดตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ
อ่า
แล้วค้างไว้หนึ่ง
ก็คืออย่างวันละรอบ
แล้วแฟนพันธุ์แท้สมุนไพรมากี่โมงครับ
สอง สามสี่
ใช่ใช่วันนี้ปะ
ห้า
วันนี้วันนี้ค่ะ
หก
ก็คือมีมีอย่างวันเนี้ยทุกวันวันละวันละอ้ย่าง
เจ็ด แปด เกา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีประกาศออกใหม่ใช่ไหมฮะ
สิบ จากนั้นนะคะค่อยๆวาดแขนกลับมานะคะตรงกลางนะคะ
รู้สึกจะบ่ายบ่ายบ่ายสองคนเหมือนจะเลื่อนขึ้น
สานมือ
อ๋ออ๋อ
เลื่อนเป็นบ่ายสองครึ่ง
ที่หน้าอกเช่นเดิมนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้ค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะวาดแขนไปทางด้านซ้ายนะคะ
อ๋อเหรอ
วาดแขนไปทางด้านหน้า เบี่ยงตัวไปทางด้านซ้ายค่ะยืดไปทางด้านหน้าเล็กน้อยแล้วค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะค่อยๆคลายนะคะ แล้วกลับมา
เนี่ย
สานมือที่หน้าอกเช่นเดิมนะคะ แล้วทีถัดไปนะคะเราจะวาดแขนไปทางด้านบนนะคะ
เนี่ยครับทุก ทุก
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายสองครึ่ง
สุดท้ายแล้ว
บ่ายสองครึ่งนะขอบคุณครับ
แขนไปทางด้านหน้าก่อนนะคะแล้วก็
อันนี้ก็
วาดแขนขึ้นด้านบนจนสุดพร้อมกับยืดตัวขึ้นเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วค้างไว้นะคะ
ฤาษีก็
หนึ่ง
ต้องช้าๆครับ
สองสาม
แต่ในคลิปนี้เป็นฤาษีสาวนะครับ
สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบจากนั้นค่อยๆคลายนะคะ มือกลับมาประสานที่หน้าอกเช่นเดิมนะคะเอาวางมือไว้ที่หน้าขานะคะให้ทุกท่านหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจออกยาวๆนะคะ เราจะเข้าสู่ท่าที่สองแล้วนะคะการประสานมือนะคะไว้ที่หน้าอกนะคะ
ประสานมือครับ
ค่อยๆ วาดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้านะคะ
อืม
วาดไปจนสุดเลยนะคะ
ทำได้แค่นี้อีกมือถือกล้องนะครับ
เราค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พยายามจะมีส่วนร่วมของเขานะครับ
สิบหลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆคลายนะคลายแบบช้าๆนะคะ การบริหารแบบฤาษีดัดตนเป็นท่าที่ทำแบบช้าๆนะคะ คราวนี้นะคะเราจะวาดแขนไปทางด้านขวาบ้างนะคะ แต่เราจะวาดไปด้านหน้าก่อนนะคะ ค่อยๆ วาดแขนนะคะ เช่นเดิมกับเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราค่อยๆ วาดแขนไปทางด้านขวานะคะ วาดแขนไปทางด้านขวานะคะ แล้วยืดตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยแล้วค้างไว้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหลังจากนั้นค่อยๆ วาดแขนกลับมาที่ด้านซ้ายนะคะ จนแขนประสานมือกันอยู่ที่หน้าอกเช่นเดิมนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำเช่นเดิมแต่เราจะทำทางด้านซ้ายบ้างนะคะ ค่อยๆ วาดแขนไปด้านหน้าอย่างช้าๆนะคะ ในระหว่างที่เราค้างไว้นะคะ ทุกท่านอย่ากลั้นหายใจนะคะ เดี๋ยวจะหน้าเขียวเป็นลมในบูธเราได้นะคะ ค่อยๆ วาดแขนไปทางด้านซ้ายนะคะ แล้วยืดตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยแล้วค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะค่อยๆคลายนะคะ แล้ววาดกลับมาที่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ คอยประสานมือไว้ที่หน้าอกเช่นเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะทำอีกทางอีกท่าหนึ่งนะคะ คือวาดไปด้านบนบ้างนะคะ แต่เราจะวาดไปด้านหน้าก่อนนะคะวาดไปด้านหน้านะคะ แล้ววาดขึ้นด้านบนค่ะ จนสุดเลยนะคะ ยืดตัวขึ้นนะคะ แล้วเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่อยๆคลายนะคะ กลับมาประสานมืออยู่ที่หน้าอกเช่นเดิมนะคะ วางมือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าขานะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะท่านี้ชื่อว่าท่าแก้เกียจนะคะ หรือว่าท่าบิดขี้เกียจนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ตื่นนอนนะคะ มีการปวดเมื่อยแขนเมื่อยคอนะคะ ก็สามารถทำท่านี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่าแก้เกียจนี้อีกสักรอบหนึ่งนะคะ
วิชาการแยกกัน
เพื่อให้ทุกท่านนะคะได้จดจำนะคะ แล้วก็นำไปกลับกลับไปทำที่บ้านได้นะคะท่านี้นะคะจะทำทั้งหมด 4 ทิศทางนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันอีกทีนึงนะคะ
นี่ประสานมือนะครับ
ค่อยวาดไปด้านหน้าอย่างช้าๆนะคะดันตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยแล้วค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อันนี้ อันนี้สาสาธิตอย่างนี้วันละกี่รอบ
ค่อยๆคลายนะคะแล้วกลับมา
ถ้าเป็นอันนี้ฤาษีดัดตนวันละรอบค่ะ
สานมือที่หน้าอกเช่นเดิม
วันละรอบ
เรามีสามกิจกรรมอะค่ะตอนเช้าจะเป็นทำถุงผ้าจากดอกไม้แล้วก็
นะคะ ด้านถัดไปนะคะเราจะ เบี่ยงตัวไปทางด้านขวาบ้างนะคะ
เดี๋ยวอันนี้เป็นฤาษีแล้วตอนอีกรอบนึงจะมีแฟนพันธุ์แฟนพันธุ์แท้สมุนไพรไทย
เราเริ่มจากวาดไปด้านหน้าก่อนนะคะ แล้ววาดแขนไปทางด้าน ขวานะคะแล้วค้าง
อ๋อนะ
มีมีวันละสามอย่าง
ไว้นะคะ ยืดตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ
ฮะ
แล้วค้างไหนึ่ง
ตัวอย่างวันละรอบ
แล้วแฟนพันธุ์แท้สมุนไพรมากี่โมงครับ
สามสี่
ใช่ใช่วันนี้ปะ
ห้า
วันนี้วันนี้ค่ะก็คือมีมีอย่างวันเนี้ยทุกวันวันละวันละอ้ย่าง
หก เจ็ด แปด เกา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีประกาศออกไมค์ใช่ไหมฮะ
สิบ นะคะค่อยๆวาดแขนกลับมานะคะตรงกลางนะคะ
รู้สึกจะบ่ายบ่ายบ่ายสองเขาเหมือนจะเลื่อนขึ้น
ประสานมือ
เลื่อนขึ้นเป็น
อ๋ออ๋อ
ที่หน้าอกเช่นเดิม
บ่ายสองครึ่ง
อ๋อ
นะคะต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้ค่ะ
เราจะวาดแขนไปทางด้านซ้ายนะคะ
อ๋อเหรอ
วาดแขนไปทางด้านหน้า เบี่ยงตัวไปทางด้านซ้ายค่ะยืดไปทางด้านหน้าเล็กน้อยแล้วค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่อยๆคลายนะคะ แล้วกลับมาประสานมือไว้ที่หน้าอกเช่นเดิมนะคะ
เนี่ย
แล้วทีถัดไปนะคะเราจะวาดแขนไปทางด้านบนนะคะ
เนี่ยครับทุก ทุก
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายสองครึ่ง
สุดท้ายแล้ว
บ่ายสองครึ่งนะขอบคุณครับ
แขนไปทางด้านหน้าก่อนนะคะแล้วก็
อันนี้ก็
วาดแขนขึ้นด้านบนจนสุดพร้อมกับยืดตัวขึ้นเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วค้างไว้นะคะ
ฤาษีก็ต้องช้าๆครับ
หนึ่ง สองสาม
แต่ในคลิปนี้เป็นฤาษีสาวนะครับ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบค่อยๆคลายนะคะ มือกลับมาประสานที่หน้าอกเช่นเดิมนะคะเอาวางมือไว้ที่หน้าขานะคะให้ทุกท่านหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจออกยาวๆนะคะ เราจะเข้าสู่ท่าที่สองแล้วนะคะ